ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มารีวิวตอนนี้ครับ ก็เปิดให้วิ่งทางตรง ตอนนี้อยู่ที่ทางราชสีมาโชคชัยระหว่าง อันนี้คือ290นะครับ มาดูว่าจะเสร็จหรือยัง อันนี้ก็ดูนะครับเนี่ย เขามีทางให้เลี้ยวไปทางขวาแล้วครับเนี่ย นะครับ แกจะทิ่ม ไว้หลายมาทิ่มตูดฉันไอ้ข้างหลัง <laughs> เอาวิ่ง ตอนนี้ก็ไม่ต้องวิ่งอ้อมไกลไปทางไอ้นู่นเลยนะครับ ทางโชคชัยสามารถตัดมาเรามาดูข้างบนครับ รีวิวเส้น290เส้นราชสีมาโชคชัย นะครับ นะครับ นี่นะครับมาดูนะ ดูครับนี่ครับเส้น ทุกคนนะเส้นนี้ผมมองไม่เห็นข้างหลัง เพราะว่าน่าจะเสร็จยังไม่ดีนะครับเขายังไม่มีการ เข้าไปเลยครับ ฉะนั้น ราชสีมาถ้าทางตรงมาจะเลี้ยวนี่ก็ยังเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เส้น290เสร็จแต่ยังไม่เปิดใช้พูดแบบนี้ได้ไหมครับ นะครับถ้ามาจากโชคชัยก็เห็นมาเลี้ยวซ้ายก่อนแต่ถ้า มีอะไรตกเนี่ยใครทำอะไรล่วงหมอน โอ <laughs> เคครับ สรุปแบบคร่าวๆว่า เส้น290ข้างบนน่ะเรียบร้อยแล้วข้างล่างอีลูกคุกคักอยู่เลย โอเคครับรออีกสัก ผมว่าไม่ น่าจะแค่ปีใหม่นะ ปีใหม่ขนาดจะแล้วเนาะ ครับ ครับตอนนี้วันที่ 18 ตุลาคมครับที่บริเวณ 290โชคชัยโคราชเปียกปาร์คอะไรประมาณเนี่ยอีลุงตรงนางข้างหน้าคือสวนสัตว์นครราชสีมา ครับโชคดีไปตั้งใจครับ ตอนนี้ประมาณ 8:30 ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ อันนี้เส้น290นะครับเส้นบาย290หมายความว่า0คือเส้นวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ทั้ง4ทิศเลยครับเป็นวงกลมเลยนะครับ เป็นวงกลม <laughs> จะออกเส้นไหนก็ได้มันขึ้นลงขึ้นลงมาแล้วก็วิ่งเข้าถนน M6 ด้วย M6 คือมอเตอร์เวย์ หมายเลข6หรือที่เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข6ของประเทศไทย เคลียร์ไหมครับ เคลียร์ชัดเจน สรุปว่าเส้น290สามารถ เหลืออยู่จุดเดียวที่จะเป็นวงกลมนอกนั้นใช้ได้มานานแล้วครับรอบใช้มานานแล้วนะครับ ยกเว้นตรงโนนสูง โนนสูงมาเฉลิมพระเกียรติก็ใช้ได้แล้วนะครับเพิ่งใช้ได้ เหลือไอ้เส้นตรงนี้อย่าเพิ่งมานะครับ ใช่ไหม ใช่ครับโชคดีเป็นทางใช้ครับสวัสดีครับ